สนับสนุนโดย Isuzu D-Max โกเด้งโฮเด้ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับ guru คู่อร่อยเช่นเคยนะคะ เราจะนำสาระดีๆนะคะบวกคู่กับความอร่อยมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
อย่างวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบเรื่องราวดีๆ ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ จังหวัดนี้เนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวเท่านั้นนะคะ แต่เราเนี่ยมองข้ามไปไม่ค่อยได้รู้ว่าที่นี่เนี่ยเขามีสถานที่เที่ยวดีๆนะคะ ของอาหารเด็ดๆอีกต่างหากนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเที่ยวแล้วก็ไปชิมกันค่ะ
ครับ
อย่างที่เราจะไปเที่ยวในวันนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารู้มากๆเลยสถานที่นี้ใช่ไหมคะคุณอา
ใช่แล้วครับปอยครับสถานที่แห่งนี้
ค่ะ
ถือว่าเป็นสถานที่ที่เมื่อเรานำไปชมแล้วก็จะรู้ว่า เป็นเรื่องราวที่ใกล้เคียงกับวิถีชีวิตของคนไทยเรามากที่สุด
ค่ะ
สถานที่นี้คือพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่ง
อืม
จะทำให้เราทราบถึง เรื่องราวที่มาแล้วก็รูปแบบต่างๆทางด้านการเกษตรของไทยตั้งแต่อดีตมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
อืม
แล้วก็สถานที่นี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการมาก
ค่ะ ยังไงคะ
ก็พื้นที่เขากว้างใหญ่ถึงประมาณ500ไร่
500ไร่
ใช่
เราจะเที่ยวหมดยังไง
โอ้ยไม่เป็นไรมาหลายวันหลายครั้งก็ยังได้นะฮะแต่ว่าถ้าเข้ามาแล้วรับรองต้องได้รับทั้งความรู้และได้รับทั้งความสนุกสนานมากมายเลยทีเดียวครับ
ค่ะ หลังจากเราเที่ยวกันแล้วนะคะ500ไร่นะคะ ต่อไปก็จะพาไปกินอาหารป่าค่ะ
ฮะ อืม
เชื่อได้ว่าคนที่ชอบของเผ็ดอย่างคุณอาเนี่ยต้องชอบและก็ติดใจแน่นอนค่ะ
ครับ
แต่จะเป็นร้านอะไรก็ไม่บอกเหมือนเคยค่ะ
อุบ
บอกอย่างเดียวแน่ว่าอยู่ในจังหวัดปทุมธานีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อุบ
ช่วงนี้พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสปาร์คนาโน ยาหม่องตราถ้วยทอง
กลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ของรายการครับคุณผู้ชมครับ และตามที่ผมได้เกริ่นไว้ว่าจะนำคุณผู้ชมไปพบกับการเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตการเกษตรของไทย และบัดนี้เราได้นำคุณผู้ชมมาที่นี่แล้วครับ
อืม
พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ค่ะที่นี่นะคะเขาบอกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องการเกษตรที่ครบวงจรที่สุดเลยค่ะหรือเรียกได้ว่า
ครับ
One Stop Service ค่ะ
ครับ
จะมีเรื่องราวดีๆยังไงนะคะผู้รู้รอเราอยู่ด้านในแล้วล่ะค่ะไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคุณจารุรัตน์จงพุทธิสิริซึ่งท่านทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสำนักงาน
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์เกษตร
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ เฉลิมพระเกียรติแห่งนี้
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 ก็คงจะต้องเริ่มกันที่คำถามถึงความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับว่าที่เราก่อตั้งกันขึ้นมาเนี่ยด้วยวัตถุประสงค์ยังไงมีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ค่ะ ก็กว่า 17 ปีแล้วนะคะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้สร้างมาก็คือกระทรวงเกษตร
โอ้
และสหกรณ์เนี่ยได้จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเมื่อปี
ครับ
อืม
2539
ค่ะ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวาระที่ท่านทรงครองสิริราชสมบัติตอนนั้นก็คือครบ 50 ปีนะคะ คือเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องพระอัจฉริยภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็เรื่องของภูมิปัญญานวัตกรรมการเกษตร และเศรษฐกิจพอเพียงภาคการเกษตรนะคะ
เห็นบอกว่าโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมาก
ค่ะ
500 ไร่เหรอฮะ
ค่ะ พื้นที่ทั้งหมดที่ 500 ไร่ แต่พิพิธภัณฑ์ใช้ประโยชน์จริงๆประมาณ 300 กว่าไร่ค่ะ
อือหือก็
อ๋
ค่ะ
ยังเหลืออีก 200ไร่นะ
อ
200 ไร่นี่เป็นของหน่วยงานในกระทรวงเกษตรที่ใช้ประโยชน์อยู่ร่วมกันนะคะ
คะ <chuckles> อ๋อ
ค่ะ
อ๋อครับ
พื้นที่ทั้งหมด 300 กว่าไร่นี่ก็จะแบ่งเป็น 3 โซนหลักๆค่ะนะคะ
ฮะ
โซนที่ 1 ก็เราเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ในอาคารนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ มีพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง พอเรามาดูในอาคารได้เห็นพระองค์ท่านบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่ เพราะฉะนั้นเราอาจจะนึกภาพไม่ออก เราต้องออกไปดูของจริงนะคะว่าเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงนี่ถ้าสำหรับคนเมืองมันทำได้ไหม
ฮะ ครับ
นั่นน่ะสิ
เออ
โซนที่ 3 เราเรียกว่าโซนเกษตรตามรอยพ่อ
อ๋อ
ค่ะ
โซนนี้จะสำคัญเพราะเราได้นำแนวทฤษฎีใหม่ของพระองค์ท่านมาประยุกต์แล้วก็จัดแสดงเผยแพร่และปฏิบัติกันจริงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็คือเรามีพื้นที่
ครับ
9 ไร่นะคะ แล้วก็ คัดเลือกคนมา 9 คน แล้วก็มาทำอยู่จริงในพื้นที่นี้
อืม
5 เดือน
ค่ะ ให้เห็นเลย
มาทดลองเรียนรู้และฝึกปฏิบัติในภายใน
ค่ะ
5 เดือนนะคะทั้งกระบวนการตั้งแต่ปรับปรุงดินคุณจะเพาะ
อืม
กล้าปลูกข้าวยังไงปลูกพืชผักยังไงเลี้ยงปลายังไงในเวลา 5 เดือน
อืม
อ๋ออันนี้คือ
ครับ
concept ที่บอกว่า one stop service ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเรียนรู้ได้ทำได้ด้วย
ค่ะเราเรียกว่ามาที่นี่นะคะได้ทั้งความสุข
ค่ะ
สนุกสนานเรียนรู้ลงมือทำและนำไปปฏิบัติ
ที่นี่นะคะใหญ่โตมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่เราเนี่ยจะพาไปดูในจุดที่สำคัญนะคะ แล้วก็คุยกันไปค่ะคุณผู้ชมค่ะตาม
ฮะ
ค่ะ
กันมาเลยค่ะ
จุดนี้เป็นโรงภาพยนตร์3มิตินะคะซึ่งเราจะได้ดูภาพยนตร์3มิติแอนิเมชันซึ่ง
ฮะ
ค่ะ
เราตั้งชื่อเรื่องว่าเรื่องของพ่อในบ้านของเรานะคะโดยเนื้อหาก็จะเป็นเรื่องของพระราชกรณียกิจของในหลวงซึ่งทรงเข้าไป
อืม
ในพื้นที่และช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ
ทีนี้เมื่อเป็นภาพยนตร์สามมิติเราก็ต้อง
ใส่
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 แว่นตา
แว่นดูใช่ไหมฮะ
แว่นค่ะ
ค่ะ
ใส่แว่นดูใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อนี่
มีน้องๆค่ะ
นักเรียนกำลังมาดูพอดีเลย
โอ้โหตรงนี้นะคะได้รับความน่าสนใจมากเลยน้องๆมากันเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วยอธิบายนิดนึงค่ะตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
ฮะ
ค่ะโซนตรงนี้เราเรียกว่าเกษตรพอเพียงเมืองนะคะเราก็จะแสดงต้นแบบที่บอกว่าการทำการเกษตรสำหรับคนเมืองนะคะคนที่อยู่คอนโดทาวน์เฮาส์หรือบ้านจัดสรรมีพื้นที่เล็กๆก็สามารถที่จะปลูกพืชไว้กินได้นะคะแล้วก็ทำได้ง่ายๆนะคะ
ค่ะ
บนหลังคาเนี่ย
บนหลังคาด้วยนะคะอันนี้ก็ปลูกบนหลังคาได้นะคะหลังคา
คือมีที่ตรงไหนก็ทำตรงนั้นได้เลยว่าอย่างนั้นนะคะ
ได้ค่ะค่ะ เราจะมาโยนกล้ากันนะคะลองทำนาดูซิว่าปกติเขาดำนาทีนี้เป็นเรียกว่าเทคนิคใหม่นะคะโยนกล้าใช้โยนนะคะเรา
ค่ะ
อืม
ก็จะ
จับอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ทำ จับกล้าอย่างนี้แหละค่ะคือเราเพาะกล้าไว้ก่อนนะคะใส่ถาด
นี่ฮะ อืม
อืม
หลุมพอได้เวลาสัก10ประมาณ10วัน
ค่ะ
ถึง15วันนะคะแล้วก็เอามาแล้วก็เพาะจับอย่างนี้แล้วก็เวลาโยนก็คือย่อตัวลงนิด
ค่ะ
อืม
นึงแล้วก็โยนไปให้ไกลนะคะก็ดูให้มันกระจายด้วยนะคะ
ย่อตัวแล้วก็โยน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ต้องย่อเยอะไหมคะ
ลอง ค่ะ1
1 2 3
2 3ค่ะเนี่ยค่ะมันก็
โอ
เย
จะตั้งขึ้น้
้ อีกไหม ติดใจติดใจ
โอ้โฮเรียกได้ว่าวันนี้สนุกมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะมาศึกษาบ้างค่ะ หรือเป็นหมู่คณะเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
โดยปกติเราก็จะเปิดทุกวันหยุดวันจันทร์นะคะก็
ฮะ
อืม
เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ดูงานทั้งหลายได้แต่ทีนี้ถ้าอยากมาเป็นหมู่คณะนะคะแล้วก็มาลงปฏิบัติจริงอย่างนี้ถ้าได้ประสานงานมาก่อนนะคะก็ผ่านทางเว็บไซต์ผ่านทางเจ้าหน้าที่เรานะคะก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อของพิพิธภัณฑ์นะคะค่ะ
ค่ะ อืมแล้วเวลาเข้ามาชมนี่มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ครับ
ค่ะในกรณีเข้าชมในปีนี้เรายังยกเว้นค่าเข้าชมนะเพราะว่าอยู่ในระหว่างปรับปรุงนะคะต่อไปก็คงจะมีการเก็บ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
และวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผอ.รุจิรัตน์นะครับซึ่งได้กรุณาพวกเราอย่างมากมายได้นำชมด้วยตัวเองแล้วก็ได้ให้ความรู้กับเรา ก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ